ที่ดินอยู่ที่ บ้านหนองหลุบนะครับ ใกล้กับโรงเรียนบ้านหนองหลุบ จำนวนหกไร่หนึ่งงานหกสิบวา ที่ดินไม่ต้องถมเลยนะครับเพราะว่าสูงกว่าถนนพอสมควรเลยนะครับ อ่าทาง จะมีส่วนหนึ่งที่ติดกับ ถนนประมาณยี่สิบเมตร นะครับรูปที่ดินใช้ได้เลยนะครับในตัวที่ดินก็จะเป็นมีต้นไม้ ขึ้นแบบนี้หน่อยนึงนะครับ ประมาณนั้นเองนะครับ ทั้งผืนนะครับหกไร่หนึ่งงานหกสิบวานี้ สูงกว่าถนน พอสมควรเลยนะครับไม่ต้องถมอะไรเลยนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับก็อยู่ที่ ตัวหมู่บ้าน นะครับตัวหมู่บ้านหนองหลุบนะครับแถวนี้ก็จะมีส่วนมากแล้วเขาก็ทำ บ้านจัดสรรขายกันข้างหน้านี้ก็เป็นบ้านจัดสรรขายนะครับ แปลงเล็กนะครับแปลงเล็ก นะครับ ราคานะครับผมจะลงไว้ ข้างล่างให้นะครับราคา นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องคุยกับทางท่านเจ้าของ ที่ก่อนนะครับว่าตกลงราคาประมาณไหนแต่ว่าขายถูกกว่าบริเวณนี้แน่นอนครับ แน่นอนนะครับขายถูกกว่าเป็นล้านๆนะครับ ต่อแปลงนะครับหมายถึงต่อแปลง แค่ซื้อก็ได้กำไรแล้วครับ ที่ดินนะครับอยู่ใน ตัวบ้านหนองหลุบใกล้กับโรงเรียนบ้านหนองหลุบนะครับ เนื้อที่หกไร่หนึ่งงาน กับอีก หกสิบตารางวาหน้ากว้างติดถนน ประมาณยี่สิบเมตรได้นะครับ ครับสวัสดีครับ เป็นตัวทางเข้านะครับทางเข้ารถสวนกันได้ จะอยู่ห่างจาก อ่าพอเราเลี้ยวมาจากถนนมะลิวันเข้าตัวหมู่บ้าน เลี้ยวขวามาประมาณ เจ็ดร้อยเมตรก็ถึงที่ดินแล้วนะครับ ประมาณนั้นเองนะครับ แล้วก็หน้ากว้างติดถนนแบบนี้นะครับประมาณ ยี่สิบเมตร นะครับ นี่ครับถนนนี่ครับที่ดินก็สูงกว่าแบบนี้ครับถนนสูงกว่า สูงกว่าถนนนะครับที่ดิน สูงกว่าถนนแบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มาจาก พอเข้าจากมะลิวันแล้วนะครับ แล้วก็ เลี้ยวขวามานะครับ เลาะรั้วโรงเรียนมาเลยนะครับ ก็จะเข้ามา ซอยตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับไปอีกประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงที่ดินแล้วครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะไปถนนเลี่ยงเมืองไปอะไรได้นะครับ